สวัสดีครับผม PGaber นะครับ วันนี้เรามาเล่น Survival 1.18.1 กันนั่นเองครับผมเย้
เย
้
เอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ยมาจบ PvP ด้วยเหรอเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวเบรกไว้ก่อนนะครับ คือผมขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยคือที่มันมีคำว่า recording อยู่ด้านซ้าย คือตอนแรกผมจะทำเป็นภาพ cinematic นะครับ สลับกับภาพปกตินั่นเอง แต่ว่าผมไปตัดต่อภาพ cinematic แล้วเนี่ย แต่ว่า replay mod ที่ผมใช้นะครับมันบั๊กเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้เอามาลงเลย แต่ว่าอนาคตอาจจะมีการใช้ replay mod ทำอย่างอื่นบ้าง เช่นแบบตอนสร้างอะไรใหญ่ ๆ อย่างนี้นะฮะ ไว้ไปดูคลิปกันต่อเลยครับ
เอ้ยเปิดเซิร์ฟมาจะ
เย้
PVP กันแล้วโอเคโอเค
โอเคครับซึ่งวันนี้เราเล่นกันแค่4คนนะครับ
<laughs> อย่าอย่าอย่า
เพราะว่าไม่อยากเล่นมากกว่านี้
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เครื่องบิ๊บจะระเบิดครับถ้าเล่นมากกว่านี้
เย่
มันแหลกมากเลยแบบ
ใช่เดี๋ยวเครื่องบิ๊บมันจะระเบิดนะครับ โอเค เรามาเริ่มตัดไม้กันก่อน
โอเคฮะ
เล่นไปด้วยอัด
ใช่ไหม
โอเคก่อนโอเค
action ไปด้วยมันโคตรแหลก เลย
โอ้โอ้
เหรอ
ตอนเนี้
กามกาม
เราจะ
ยโคตรแหลก
อยู่ด้วยกันนะครับเราจะไม่
โอเค
SMP เหมือนเซิร์ฟ PR เหมือนแตงคาร์นะครับ
เดี๋ยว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 
ไม่เหมือนแตงคามนะ เราจะอยู่ด้วยกันนะครับผมเซิร์ฟนี้ไม่ใช่แตงคาม
ใช่ครับ
เราจะอยู่ด้วยกันเราจะอยู่บ้านเดียวกันนะครับ
นะทุกคน เฮ้ย ไม่ได้ขนาดนั้นนะใครครับโต๊ะครับคนนั้นครับไปเลยนะ อย่าครับโต๊ะครับ4 อันนะ
อย่าครับซ้ำมันเปลือง
โอเคพอแล้วมีคนครับก็ครับแล้ว
เออ
โอเค
ขอขุดหิน
frame rate
โอเคโอเคแ
ตอนนี้
ขุดหิน
ป๊บนึงแป๊บแป๊บ
เย่ Stone Age แล้ว
โอ้ยผมเจอไอเนี่ย
เย่
copper
เอาขุดมาก่อนขุดมาก่อน
แร่ทองแดง โอ้ยเจอถ่านวันนี้บ้านเราจะอยู่ที่ไหนอะมันจะอยู่ใต้ดินหรือว่าจะอยู่บนดินเลย
อยู่ที่อยู่แถวๆนี้แหละครับผมว่า
ทุกคนขุดถ่านเลยนะ เดี๋ยวผมขอไปลองหาอาหารแป๊บโอเคผมเจอวัวแล้วขอค่ะเอ้ยผมเจอ biome ที่ดีครับผม
น่าจะเอาแบบ อัดไป replay
มันคือ biome dark oak เนาะมันคือ
ไบโอมอะไร
biome dark oak
อ๋อเจอ Dark Oak เหรอผมว่าดีเลยแหละ
แล้วก็ตอนนี้ผมเจอวัวนะ ตอนนี้ทุกคนอย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งกันอาหารเดี๋ยวลด
โอเคใช่ใช่ไม่มีอาหารว่ะ
ทั้งที่ ทุกคนผมว่าทุกคนมาหาผมหน่อยมาหาผมหน่อยที่แม่น้ำเพราะมาแม่น้ำเนี่ยมันแซลมอนมันจะเกิดได้ เราสร้างบ้านแถวๆนี้แหละ -51 64
ว่า EP หน้าผมไปใช้ OBS ดีกว่าใช้ Action อัด
โอเค
Minecraft แล้วมันไม่ work ว่ะโคตรแหลก
-51 เหรอ
ณจุดนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับการสร้างบ้านนะมันเป็นแม่น้ำมีตัวเคนด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมหา
ลบห้า
แม่น้ำอยู่ไหนอะ
แม่น้ำเหรอไปทำพิกัดอะเจอแน่ไม่คุณดูพิกัดที่ผมส่งไปอะ
เราเดินมาผิดทาง
ห้าอยู่ไหน
-51อะไรไม่รู้อะวันนี้ผมไม่ได้ใช้ Optifine นะ ใช้เป็นโซเดียมแทนนะ แต่จริงๆผมอยากได้
ใช่ครับ
Optifine แต่เวอร์ชันนี้ Optifine มันไม่รองรับ Replay Mod นะครับ
<laughs> Very good มากผม
อ๋อ
ผมพูด
พูดเป็น
เจอละโอ้งงพิกัดตั้ง
คนเดียว
ผมไม่ได้ว่าคุณผมไม่ได้ว่าคุณแย่งผมพูดนะผมไม่ได้พูดเลยเพราะผมมาไม่รู้จะพูดเพื่ออะไรว่าผมพูด
นาน เก่า
อ๋อ
หมดแล้วโอ้
โอ๊ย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 ถ้ามาอยู่ดีๆ มันก็มีหมอกใกล้ๆวะ
ทำไมอ่ะเออใช่
เอ้ย เออใช่มันมีหมอกว่ะ หรือว่า render distance ของเราขึ้นอยู่กับเจ้าของเซิร์ฟวะ
เอ๊ะไปปรับเลยแทนใช่ไหม
เป็นสองได้ไหมมันโคตรแหลกเลย
เออ
โอ้โหเปิดน้อย
โหยไม่
ขอปรับเลยได้เหลือ
เกิน
ไม่
หนึ่งแล้วเนี่ย
อ่ะปิดไม่แค่ปิด
เหลือหนึ่งแล้ว
อ่ะ
particle พอไม่ปิด particle พอ
อ่ะปาไป
เราสร้างบ้านแบบเล็กๆก่อนนะวันแรกสร้างบ้านแบบกากๆไปก่อน
ไ Y 64เหรอเฮ้ยทำไมเราอยู่ต่ำกันจังเลย
อ๋อเพราะว่ามันแม่น้ำไงระดับน้ำ
อ๋อนี่ไง
เราอยู่กันต่ำมาก
เราสร้างกากะไปก่อนเนาะบ้านนะฮะ
อันนี้ใช้ไม้อะไรวะเนี่ย
โอเคไม่เป็นไร
ไม้อะไร ไม้
ไม่โอ๊กไม่โอ๊ก
อากรรมเรามีไม้เบิร์ช
ไม่
ใช่ผมใช้แต่ไม้ birch ผมตัดแต่ไม้ birch ผมไม่ได้ตัดไม้โอ๊กเลยสักนิด
อืม
เดี๋ยวขอเก็บเอ้ยเจอวัว
เออฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปผสมพันธุ์มันเอาจริงๆ
หาตามธรรมชาติดีกว่าเนาะ มันอิ่มดิในมุมเกมนี้ตีโคตรแรง
ผมแหลกมากเมื่อกี้แหลกแบบแหลกไปเลยอะ
โอ้
ลงถ้าคุณไปโรงพยาบาลเราโรงพยาบาลเราไม่รู้ด้วยนะ
อุ้ยแต่ผมได้ยินเสียง creeper
อ่ะ
แล้วเลยคือแล้ว
ความเจ็บปวดดีเลยอีกละ
โอ้จะปวดดีเลย
นั่นไงใช่ใช่ใช่ไม่ตอนนี้บิ๊บเขากำลังบักอะไรกับ map เขาอยู่
Action ผม stream แบบพอใช้ได้อยู่ถ้าสมมติผมตกมาตายผมจะไม่เอานะเพราะอะไรของมันตกนะ ขอเข้าบ้านหน่อย
เออของตกนะของตกนะ
ขออาหารขออาหารขอเอ้ยเดี๋ยวเผาอาหารแป๊บ
เรียนไว้ให้ทราบนะ อ่ะเดี๋ยวให้อาหารเอาเนื้อวัวสองชิ้นแล้วกันนะ
ตอนนี้กำลังอยู่ใน
เอาไปเอาไปตอนนี้ผมกำลังขุดหินอยู่นะทุกคนหลังคาบ้านยังไม่ได้สร้างเลย
โอเคเราจะไม่ตายคนแรกของเซิร์ฟโอเคโอเค
โอเค เออ
ผมก็ยังไม่ตาย
ตอนนี้ผมกำลังทำให้มันแบบมีแม่น้ำรอบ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 บ้านเราอยู่นะเพราะว่า
โอเคครับโอเค
ถ้าเกิดว่าเราทำให้มันแม่น้ำมันอยู่แบบเอ้ยเราทำอย่างเงี้ยมันจะได้ปลอดภัยอะ monster เดินไม่ได้
เอา
แต่อนาคตถ้าเกิดว่าเราแบบเทพขึ้นแล้วเราก็สร้างสะพานโอเคกระจกผม
ไม่จำเป็นมาก
resource pack กระจกผมอาจจะดูแปลกๆนะมันจะเป็นกระจกแบบใสๆแบบ
ไม่เจอก็ขุด
ผมเจอถ้ำ
บอกเลย
อยู่หลังบ้านเอ้ยโอ้ยถ้ำตรงนี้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 
ขุดมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะเวอร์ชันเนี้ย
เฮ้ยถ้ำตรงนี้ถ้ำตรงนี้ถ้ำตรงนี้
อ้าว
ผมบอก เฮ้ยผมเจอนี่เจอถ่านโคตรเยอะเลย
แล้วคุณหาไม้โอ๊กจากตรงไหนอะผมเจอแต่ไม้ birch
เอ้าก็ข้างๆบ้านเราไง
อ๋อเออใช่ผมเจอละผมเจอละ
โอเคโอเคโอเคเอาเข้าไป
นั่นตัวอะไรน่ะ
ไปหนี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 
โอเค
ไปหนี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 
อู้ปลาแซลมอนเต็มเลยปิง
เอ
เอาวะ
อได้ gunpowder แล
โอเคเอาเลยเลย้พี่เอาเลยตุ้มตั้มตุ้มโอ้ย
ว อืม
creeper อีกแล้ว
เอ้ยแซลมอนมันจู๊เก่งยังวะ
เอ้ยเสียงเสียงเสียง
jump scare ต่อหน้าอีกแล้ว
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเปิดไอตัว Brightness Boost มาตั้งนานลืมอ่ะลืมว่ามันเป็น mod ที่เพิ่มว่าอยู่ทำไมมันไม่มืดสักที
เออผมก็ปรับ brightness สัก100%เต็มอ่ะ
ไม่อันนี้มันเป็น Brightness Boost ไงสามารถปรับได้ 1,000%นะ
เออ ใช่เออมันเป็นของไอ้นั่น
เป็น mod เป็น mod โอ้ยกำปรับอยู่ตั้งนานปรับอยู่1,200โอ้โหโคตรเลย
มอด เออก็ไอ้ก็งงใช่ไหมทำไมไม่มืดสักทีวะอะไรเงี้ย
เออมันไม่มืดวะ
โอ้ยเจอแม่มด
การขุดเหมืองเวอร์ชันนี้นี่
นี้มันมี
อย่าได้คิดว่าจะขุดแบบ
แอมา
ผมใช้ skill
สบายใจ
แล้วก็
คล้ายๆกับคล้ายๆคล้ายๆกับ Blox Fruits อะให้มันปา skill มาไม่ได้ก็คือเราต้องมาหลบแล้วก็ค่อยฟันทีแล้วก็ค่อยหลบโอ๊ยนั่นไงติดพิษไหมล่ะ
เรียบร้อยฮะ
คำเตือนคลิปนี้มี jump scare มากมายและสิ่ง
คำเตือนคลิปนี้ไม่ใช่คลิป ASMR ที่จะทำให้คุณหลับหรือจะทำให้คุณสบายเรียบร้
เฮ้ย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  โอ้
เรียบร้อย
อยตายคนแรกของ map โอเคผมเจอแล้ว
ด้วย
ตายค่ะคนแรกของ map นะครับ
เรียบร้อยมันตายแล้วแม่มดตายแล้ว
ตายคนแรก นับนะ
โอเคโอเค thank you เดี๋ยวอย่าเก็บของผมนะหรือว่าเหยียบแล้ว
ผมไม่เก็บผมไม่เก็บผมไม่เก็บ
PGaber
ลืมไปคือแบบนึกว่าตัวเองเทพไงจำแตงคราฟได้
อีแก
อ๋อ
คิดว่าตัวเองเลือดแบบตอนนั้นอะ
ติด skill แตงครับ
ติด skill แต้งครับนึกว่าแบบ
เออ
มีดาบอะไร
เลือด
มีชุดเกราะ netherite ก็ว่ามันไม่ตายสักทีว่ะ โอเคออกมาที่ปากถ้ำแล้วโอ้โห
ไม่
ที่รอบๆมีน้ำอ่ะ
อยู่ถ้ำเดียวกันกับปันนี่หว่า
เอาไม่ใช่ผมเพิ่งมาหาผมเพิ่งมาถึง
อ๋อ
มาหาคุณ
โคตรแคบเลยทางเข้า
ครับผมมีหน้าที่ขยายบ้าน
โอเคเจอเหล็กสักที
แล้วมัน
โอเค
ตายดิแช่
มอสอุ้ยน้ำอุ่นพี่น้ำอุ่นน้ำแร่น้ำแร่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ผมลึกมาสู่เขตอิสราเอลละเดี๋ยวต้องจดพิกัดถ้ำไว้นะเนี่ยดูในคลิปได้ไม่เป็นไร
แล้วมันต้องเจออะไร
ถ้ำนี้
เดี๋ยว
จาก
ถ้ำนี้ผมว่าเราน่าจะสำรวจกันยาวอะถ้ำเนี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าตอนลงเหมืองเราน่าจะมาลงถ้ำนี้กันแหละไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แค่มาลง
เรา มาละ ไป อย่างน้อยเราก็จดอย่างน้อยปันก็จดพิกัด เฮ้ยปันกระโดดลงมาดิถ้ำโคตรใหญ่เลย
จดพิกัดไว้จดพิกัดไว้
อ่ะตาย
ไอ้อ้าว
ถ้ำแม่งโคตรโหด
ยังไม่ทันเจอพิกัดเลย
มาใหม่แล้วกัน
แม่งมีสเกล2ตัว แต่โดนสเกลตัวเดียวยิงก็ตายละ
ที่ลงถ้ำกับเพื่อน
ไม่ผมด้วยผมก็ไม่ได้ลงถ้ำ
อ้าว
ลงถ้ำจะทำให้ frame rate ของคุณเพิ่ม
เพราะผมกำลังตกแต่งบ้านอยู่
ไม่อ๋อมาเหมืองเลยมาเหมืองเลยแล้วเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวให้คุณมาเก็บของด้วย
เก็บของให้ด้วยก็ดี
เอาสองคนก็พอแล้วมั้งวันนี้จบก็น่าจะพอแล้วล่ะ
อย่าเพิ่งมันแค่30 นาทีเองเราต้องตัดแบบต้องตัดมันก็เหลือนิดเดียวอะ
รู้เลย
มาเจอที่ปากถ้ำนะเดี๋ยว
เฮ้ย
ลงมาเก็บของให้คุณ
แป๊บหนึ่งนะเปิด
แป๊บ
ผมจะสร้างบ้านให้ เสร็จ
brightness boost
โอเค
ภายในวันนี้
มันไม่โกงมันคงไม่โกงนะมันคือ mod นะ เดี๋ยวนึง
อุ้ยนั่นไงโอ้โหเยอะจริง skeleton
เรียบร้อย
โอ้โห
พี่แบบไม่ต้องกินยา night vision เลยฮะกินยา night vision นี่ผมว่าพี่แบบ จอพี่พังอ่ะจอจ้าเกินอ่ะ
เออ มันไม่รู้ว่ะ
มันสว่างอยู่แล้วมันไม่สว่างขึ้น
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
โอ้โห
ตึง ฟันตึงว่ะเจอแกะ3ตัวโอเค เดี๋ยว
แกะลงไปอยู่เลยในถ้ำเฮ้ยใครมี torch
ไม่ได้อยู่ใน
แก
บ้างไหม
ถ้ำอันนี้กำลังเดินเล่นอยู่จริงๆกำลังเดินหาถ้ำแหละแต่เดินไม่เจอ
เอ้ย
ผมขอ torch หน่อยดิ torch ที่บ้านไม่มีเลยผมกำลังตกแต่งบ้านอยู่
ทอชเหรอ
โอ้ ยโอ้ยนี่มันกระโดดมาโดนที่สโตนอีกแล้ว
แป๊บนึง
เอ้ยโอเคยังรอด
ยังรอดอยู่เหรอ
พอแค่นี้แหละคือกลับบ้านเถอะเลือดผมเหลือ3โอ้โหบ้าน เริ่มอึ้งละเริ่มอึ้งละ
お前はもう死んでいる。何？
สุดยอด เป็นไรเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ทำเป็นโลก
Creeper
เรานะครับ
มาดูคลิปสิ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
โอ๊ยแล้วผมจะทำ fast bridge ทำเพื่อ
ซอมบี้มันจะเป็นได้
เฮ้ยขออาหารหน่อยใครมีอาหารบ้าง
ล่า ไม่มีเลยแล้วผมก็จะหิวตายเหมือนกันมีแต่เนื้อซอมบี้อะกิน
เออผมไม่มีอะไรเลยผมขอฆ่าตัวตายแป๊บ
เออ ไม่คุณ
อัด Full HD ไปเลยดิ
ไม่ต้องมากินไก่คุณทำที่ปลูกข้าวซะข้างๆบ้านมีแม่น้ำอยู่ โอเคได้เข้าได้แล้วแต่มันเพิ่งเริ่มว่ะ
มาปั๊มเดทเขาไง <laughs> รีบใจเย็น
<laughs> ไม่มันจะได้แบบ start death เขาสักครั้งหนึ่งหน่อย
อ๋อ test scoreboard
อ๋อ
โอเคไม่
เป็นสกอร์
ตอนนี้ผมกำลังจะฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นใครอย่ามาขโมยของผมแล้วกันนะผมจะเก็บไว้ในกล่อง
ให้มันขึ้น
ชื่อผมมันไม่ขึ้นอ่ะ
ผมก็ ของผมไม่ขึ้นเหมือนกันเฮ้ยผมเห็น PGaber ขึ้นอยู่นะ
ได้
อ้าว
แต่ผมไม่เห็นตัวเอง
โอเคมาแล้ว ละมาละมาละ
ผมไม่เห็นของตัวเอง เดี๋ยวรอผมตายก่อน
พ่อดูเหมือนว่าเราต้องตายสินะ
เราต้องตายเพื่อได้เห็นชื่อตัวเองอย่างนี้มันก็ไม่คุ้มนะผมว่า
ผมไม่ได้หลงไงผมถึงบ้านแล้วนะ
ผมเห็นแล้วมันโอ้โหแล้วเดี๋ยว skeleton 3ตัว creeper 3ตัวแมงมุมอีกตัวหนึ่ง
แซลมอนมัน drop อันนี้ไม่ใช่เหรอกระดูก
bone meal bone meal
บนมิว
bone meal ถ้ากระดูกนี่ก็แลเกิน
สเกลเปล่า
โอ้ยนี่ไงเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
ปลามีกระดูกบ้าเปล่า
<laughs> อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปลูกข้าวแล้วก็เอาข้าวนั้นไปทำขนมปัง
มอนมาปิ้งเลยครับผม
โอเคเราจะปิดคลิปกันได้ยังครับ40กว่านาทีแล้ววันที่3พอดีเลย
โอเค ถ้าใครชอบนะครับ
เรา
วันที่ 2อ่ะ
อย่าลืม
ปิดคลิปมา
เดี๋ยวปิดเต็มปิดหน้าบ้านเปล่าปิดหน้าบ้านเปล่า
ปิดคลิปมาหน้าบ้านเลย
เออปิดหน้าบ้านปิดหน้าบ้าน
ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับมี PGaber พี่กีตาร์ช่อง Guitarkungz49 นะครับแล้วก็ Bibbyth นะครับเดี๋ยวแปะไว้ในคลิปนะครับ
ก็เดี๋ยวแปะไว้ในคลิป ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับ
โอเคถ้าชอบ
insert ภาพมา insert ภาพมา
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ใช่